เฮียนฐานทังรุ่นิสุริตเลขาธิการใหญ่คณะบริหารงานศูนย์กลางพรรคประธานประเทศที่เคารพนับถืออย่างสูงฐานชายสมพรพรมวิหารประธานสภาแห่งชาติที่เคารพนับถือบรรทาดานในคณะประธานของประชุมที่เคารพบรรณาดฐานการนำพรรคลัฐสมาชิกสภาแห่งชาติบรรณาดฐานแขกที่มีเกียรติและนับถือและหักแพง คนอื่นข้าพเจ้าแสดงความขอบใจต่อประธานของประชุมที่ได้อนุญาตให้ข้าพเจ้ามีความเห็นต่อกองประชุมสมัยสามัญถือที่ซีของสภาแห่งชาติชุดที่เก่าเกี่ยวกับการปฏิบัตินาทีของข่าพเจ้าข้าพเระาเขารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่22าสองเดือนมีนาสอ2พนาตามการเสนอของประธานประเทศและตามการรับห้องของกองประชุมรังปฐมมลึก ของสภาหแห่งศาบ์ชุดที่เก่าึ่งมามหันมือนี้ก็เกือบสองปีเป็นปีกว่าๆว่าดังที่ผู้เฮาจริงนำกันแล้วในหลายปีผ่านมาประเทศชาติของผู้เฮาพบกับความยุ่งยากทางด้านเศรษฐกิจการเงินทั้งในรับผลกระทบอย่างนักน่วงในลีกเลี่ยงเมื่อใดจากการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 เกผลกระทบจากสภาพทุดถอยอันักน่วงของเศรษฐกิจโลก ตลอดระยะที่ดำรงตำแหนงระยะที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้อุทิศสติปัญญา,หาเหื่อแห้งของตนพร้อมกับมูคณะรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั้นและก็มีหลายด่านที่มีผลสำเร็จตามคาดหมายที่วางไว้พร้อมกันนั้นเรียกงานสำคัญจำนวนหนึ่งอย่างบอชาหมาดบรรุไลตามความมุ่งหวังที่วางไว ซึ่งสิ่งดังกล่าวเป็นคอยุงยากและเป็นสิ่งท่าท้ายที่ประเทศชาติของกูเฮ้ายังตองไน้สซืบต่อแก้ไขต่อไปโดยอิงใช้อายุเกษียนของข้าพเจา้าก็กาวขาวชูเ2ปีอีกบททลายเหลือนในตอนน้นนี้และที่สําคัญเม่นสภาพด้านสุขภาพ่างกายของข้าพเจา้าเห็นว่าทดถอยหลายบอกแข้งแหงคือเมื่อก่อน และหู้สึกว่าในสภาพที่บานเมืองกําลังพบความยุ่งยากืือสูงืืนนี้ข้าพเจ้าบามารถแบกหับพระหนาทีอันนักน่วงต่อไปได้แล้วยอ้อนเดียวนั้นในวันที่1 5บหาท่านวาคม2 0 2 2สองข้าพเจ้าจึงได้เขียนคําห้องเสนอถึงฐานประธานประเทศเพื่อขอให้เพิ่นพิจารณาอนุมัติให้ข้าพเจ้าได้รับนโยบายออกพักพรฮับเบี่ยานาน ทา่ทานประเทศได้ให้ความกรุณาได้เห็นหีอนุญาตให้ข้าพเจ้าออกพอักพรฮับเบียบำนานตามการเสนอ <c oughs> บรรทาทฐานที่มีเกียรติทีเคารพนับถือข้าพเจ้าเป็นลูกเศ้าหายหน้าเขตชนบทพอนี่บ่มีโอกาสเฮียนหนังสือ,อพอแต่อ่านออกเขียนได้เล็กๆน้อยๆแม้บ่หูหนงังสือเลย ย้อนการปฏิวัติข้าพเจ้าจริงมีโอกาสหล้เรียนหนังสืออยู่ทางภายในใละต่างประเทศจนจบติญาเองย <c oughs> ้อนความเอาใจใส้ของการนำผักหลัดข้าพเจ้าจริงไดห้ับมอบหมายให้ปฏิบัติหนาทีสำคัญต่างๆในกงจักรของผรกในหลัดเป็นขันขัน,ขนมาจนหัดตําแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเ่นว่า <c oughs> นับแต่เข้าการปฏิวัติเมื่อปี1968เอกปเป็นต้นมานอกจากใช้เวลาในการศึกษาหำเฮียนแล้วข่าพประเจ้าได้รับนาทีเป็นคู่สอนวิชาเลขเป็นคู่สอนปรัาญ,ญาเป็นหัวหน้ามหาวิทยาลัยสามคู่เป็นห้องหัวหน้าคณะจต่างศูนย์กลางพักเป็นห้องรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าหองวักการสำนักง,งานนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าแขวง เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการกีฬาเป็นประธานสมาคมมิตรภาพลาวเวียดนามเป็นประธานกรรมธิการแห่งศาตร์ลาวเพื่อยูเนสโกและเป็นประธานกรรมาการโอลิมปิกแห่งศาสตร์ลาวนอกจากนั้นก็เป็นห้องนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ประจำการคณะเลขาธิการศูนย์กลางพรรคเป็นห้องประธานประเทศและสุดท้ายแมนนายกรัฐมนตรีนอกจากนั้นในแต่ละระยะ ยังได้หับการมอบหมายเบียกงานเฉพาะกิจที่สำคัญต่างๆหลายอย่างตามความเหยนห้องต้องการของเบียงงานสำหรับชีวิตเบืองพักแมนเขาพักปี2574ได้หับการเลือกตั้งเป็นกรรมการศูนย์กลางพักในของประชุมใหญ่ขั้งที่แปดที่เก้าที่สิบและที่สิบเอ็ดและทึกเลือกตั้งเป็นกรรมการกรมการเมืองศูนย์กลารพักรั้งที่เก้าที่สิบและที่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าเรล่าคืนซิ่งนี่มาเหมือนเพื่อยังยื่นวะย้อนบุญคุณของการปฏิวัติย้อนบุญคุณของการนำพรรคลัฐซึ่งมีประธานไกรอรพมวิหารที่เขาล้มพักเป็นผู้นำหนาและย้อนบุญคุณของงูคณนะเพื่อนห่วมงานแต่ละบอนแต่ละระยะีะ้ได้เอาใจใส่ศึกษาอบรมก่อสร้างสวยเหลือจิงเฮ็ดให้ข้าพเจ้าเดินทางมาหวัวจุดเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นนาทีตำแหน่งที่สูงส่งและมีเกียรติสุดสำหรับข้าพเจ้าและขบคพัวตลอดระยะเวลา54ปีกว่าในชีวิตปฏิวัตินั้นข้าพเจ้าเป็นไลปฏิบัตินาทีโดยความซื่อสั์บริสุทธิ์และบุกปืนฝึกฝนล่อล,อ,ลอมตนเองอีหลีบอเคยเลือกเวียกเลือกงานบอเคยแลนนำนาทีตำแหนง่งพักลัดมอบหมายเหตุอย่างไปไส ก็ปฏิบัติมดัด่วนนาทีตำแหนง่งเมียนมาตามภายหลังข้าพเจ้าและขรอบครัววงตระกูลขอจดจำบุญคุณของการปฏิบัติและบรรณาฐานผู้นำพรรครัฐและเพื่อนหัวง,งานทุกทุกคนไว้จนเท่าใดๆส่วนลูกหลานของข้าพเจ้าก็ยังสืบต่อเห้หนาทีฮับใส่ศาสตร์ฮับใส่ภาษาชนข้าพเจ้าขอฟากฝังใบนำพรรัฐ และการจัดต่างทุกขันเพื่อช่วยศึกษาอบรมเข้าเจ้าให้เป็นคนดีของศาสตร์สุดถ่ายนี้ข้าพเจ้าเชื่อมั่นวา่านโยกรัฐมนตรีฐานไม่จะนำพาคณะรัฐบาลนำเอาประเทศศาสตร์ที่แสนหักคงไปงและหวังยังยิงวา่สามสมาชิกสภาแห่งศาสตร์และสามาชิกสภาท้องถิ่นจะให้การหัวมือสนับสนุนถ่านฐานนโยกรัฐมนตรีผู้ไม่ เหดล้อดนาทีที่มีเกียติสง่างามของตนและในโอกาสชงถ่ายพิเก้าตอนฮับปีใหม่พศ2023ที่จะมาถึงนี้ข้าพเจ้าขาออวยใจหายพวนอันประเสริฐแก่บรรณาดฐานผูน้นำพรรครัฐสม,มาชิกสภาแห่งศาสตร์ตลอดหอดบรรณาดฐานแขกที่มีเกียทุกทุกทานจงมีสุขภาพเข้มแข็งมีผลสำเร็จไม่ไหหลวงกว่าเก่าขอขอบใจ ขอบใจทุกทานที่หับสมทานสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและสาระหนาหุ้นต่างๆของพวกเฮาได้ทุกแพลตฟอร์มหรือสนใจลงโฆษณาสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้